กว่า
ต้องเติมทุกวันไหมครับ
เออเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยกาวขนาดนี้จะใช้อยู่ประมาณ ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบโลนะเคี่ยวได้ขนาดนี้
อื มครับ
เวลาเราชุบมันก็จะมันมันจะไอ้นี่ออกไปมันมืดฮะ
ครับ
อ่ามันจะไม่เห็น แล้วก็
แต่แต่คลิปคลิปผมดังเพราะตรงนี้นะ
เหรอมืดๆเนี่ย
ไม่คลิปผมดังเพราะเพราะเพราะมันดำคือคนไม่รู้ว่าที่มันดำมันเป็นขนไหม
อ๋อไม่ใช่มัน
ครับเขาเขาคิดว่าเป็นยางมะตอยคิดว่าเอายางมะตอยมาถอนขนเป็ดไง
ไม่ใช่เป็น
เป็นยางสนนะครับพี่น้อง
ยาง
เอฟ ซี นะครับอันนี้เป็นยางสนนะไม่ใช่ยางมะตอยนะหลายๆคนที่
เอา ยินยินเอาให้คนมาช่วยนะ เออ
เอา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 กล่องขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ หลายๆคนที่คิดว่าตรงตรงที่ดำเนี่ยคือยางมะตอยอันนี้ไม่ใช่นะเป็นยางสนนะครับ นี่นะครับ
อันนี้อย่าไปจับเดี๋ยวมันมีไม้
ครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขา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 รู้รู้กันหมดนะครับนะครับ
มันเป็นน้ำแล้ว เออ อ่าเป็นน้ำ
เขาจะเคี่ยวเคี่ยวให้ให้หลอมนะครับ
แล้วก็เคี่ยวให้ให้ฟันขึ้น
ครับ
อ่า
เหมือนเดือดบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลยใช่ไหมครับ
เราทดลองโดยการใช้น้ำเนี่ยสะบัดลงไปยาวน้ำใส่เยอะนะ
ครับ อ๋อ ครับเพราะไฟไหม้ไฟลุก
ไฟมันจะลุกแล้วมันมันมันเคี่ยวมันจะขึ้นฟันฟันท่วมเมื่อไหร่ก็คือใช้ได้
อ่าครับ อ๋อ
อ่าจุดเดือดอยู่ที่สามร้อยองศา
สามร้อยองศาอ๋อ
เนี่ยเตาผมจะเป็นเตา เตาใช้ฟืน
อืมครับ
แล้วก็เป็นเตามาจากสุพรรณ
ครับเตามาจากสุพรรณเตาใช้ฟืนนะครับอืม
อ่าเป็นเตาประหยัดพลังงาน กระทะที่ใช้เนี่ยเบอร์ประมาณสี่สิบ
ครับ
อ่า สี่สิบทำไมต้องใช้กระทะขนาดนี้เพราะว่า
นี่นะครับ
กาวที่เราทำเนี่ยมันจะสะดวกในการเคี่ยว
ครับ
ใส่เตามีปล่องดูดอากาศครับเพราะว่าฟันตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าจะทำ
อื ม ใคร ใครที่อยากจะทำนะครับค่อยๆฟังคุณด้นพูดไปนะครับ
เอ่อ คือทำหนึ่งเลยห้ามติดบ้าน
ห้ามติดบ้านนะครับ
ครับไปทำลงนาไปทำที่ไกลๆบ้านเพราะว่าไม่ใช่มันจะไหม้
อืมมันเหม็นใช่ไหมครับ อ๋อมันจะไหม้
ครับ
อ๋อเคยลุกเคยไหม้ด้วยนะครับ
ใช่จะมีถังดับเพลิง
อ๋อ อ๋อนี่นะครับ
พอไหม้ปุ๊บห้าม ห้ามเอาน้ำฉีดเด็ดขาด
เพราะเพราะน้ำแหละตัวตัวทำให้ไหม้กว่าเดิมเยอะกว่าเดิม
ตัวอ่าทำต้องเป็นดับเพลิงอย่างเดียวฉีด
ครับ
แล้วเขาถึงใจนี้
นี่นะครับ
มันไหม้เพราะว่ากระทะรั่วไฟมันหล่นหล่นหล่นลงไป
อืม ครับ
พอหล่นหล่นเข้าไฟปุ๊บมันจะขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่ของผมเคยเคยเคยไหม้
อ่าเพราะเพราะกระทะกระทะนี่จะเปลี่ยนบ่อยนี่เป็นกระทะเลสเลยเนี่ย
กระทะสแตนเลสใช่ไหมครับอื
เป็นเลสอันนี้เลสหนาลูกประมาณเกือบสามหมื่น
ม ใครที่อยากได้กาวติดต่อผมได้นะครับศูนย์แปดเจ็ดสองสองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งผมมีกาวเยอะนะครับ
อ่าแต่เราทำไป เรา พอทำใหม่ปุ๊บมันเกษตรกรอาจจะเป็นกระทะเหล็กกระทะเหล็กก็จะอยู่ได้ประมาณแค่สี่ห้าเดือนก็ตูดก็จะรั่วแล้ว
ครับ อ๋อสี่ห้าเดือนก็ไหม้นะครับ
ครับ เออ
โรงเชือดทุกโรงใช้กาวหมดนะครับ เป็นยางสนนะครับ ไม่ใช่ยางมะตอยนะครับ ที่ความดำนี่คือเกิดจากคนที่ติดจากยางสนออกไป แล้วก็ไหม้มันก็เลยเริ่มดำขึ้นดำขึ้น และกาวเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะครับ
อ่า
เรากลับมาใช้ใหม่ตลอด
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะครับนำกลับมาใช้ใหม่
ที่มันระเหยเพราะว่าฟัน
ครับ
ฟันที่ระเหยไป
เพราะทุกอย่างเราจะนำกลับมาใช้ใหม่ คือแกะแล้วก็มาต้มต่อแล้วคุณน้องเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าอยากให้สวยแต่งด้วยเทียน
ครับ อ๋อ
เทียนที่เราจุด เทียนเข้าพรรษาเนี่ยครับแต่งด้วยเทียนแต่ว่ายางสนประมาณ
แต่ง ครับ
ยี่สิบโลเทียนโลเดียว
อ๋อ
เอ่อจะทำให้เทียนสวย
แต่ส่วนมากไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ส่วนมากเทียนจะ ยางสนยี่สิบโลเทียนสักสิบโลอย่างนั้น ส่วนมากคนก็ทำอย่างนี้เพราะว่าเพื่อประหยัดยางสน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
เขาใช่ครับ คนทำขาย คนทำขายเขาเหมือนกับยางสนน้อยแต่มูลค่าเพิ่ม คนเอาไว้นั่นก็มีแต่เทียน
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าทนทำขายเนี่ยถ้า ประมาณ น่าจะห้าต่อหนึ่ง
ครับเยอะกว่านั้นครับคุณเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ อ่า
เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นเพราะเทียนมันไม่มีมูลค่า
อ่าเขียนตามวัดตามอะไรที่เขาเอามา
ครับผม ใช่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 ถูกต้อง
เขาไปเหมามา
ใช่ใช่ไม่มีแทบจะไม่ได้ซื้อแต่
เออ
แต่ยางสนมันมีราคาไงเขาก็เลยนั่นนี่นะครับ
มันมีราคา
อันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะครับ ใครที่อยากได้กาวก็โทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ มีทั้งแบบโอนจ่ายแล้วก็จ่ายปลายทางนะครับ เราให้ดูหม้อต้มของคุณอ้นนะครับ
เออ